สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ กับครูจุ๊บแจงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของเรียงความที่ค้างอยู่ในคราวที่แล้วนะคะ ทบทวนกันสักนิดนึงเนาะก่อนที่จะเริ่มเรียนกันในเรื่องของเรียงความในขั้นต่อๆไป บอกแล้วนะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างยาก แต่ว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันค่ะ มาทบทวนกันสักเล็กๆน้อยๆนะคะว่าเรียงความนั้นหมายถึงอะไรค่ะคำถามนี้ขอถามไปที่ห้องหนึ่งดีกว่า ขอถามพลอยดาวค่ะ เรียงความคืออะไรจำไม่ได้ทำยังไงดี เปิดสมุดนะคะ ที่เราได้จดได้บันทึกกันไปนะคะ แล้วตอบครูเลย ตอนนี้ตอบมาเลยค่ะ มันคือ ถูกต้องนะคะ การนำข้อความมาเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราวนะคะหรือมันเป็นคำแบบร้อยแก้วนั่นเองไม่ใช่ร้อยกรองนะคะข้อที่2ค่ะ เรียงความมีส่วนประกอบสำคัญอยู่3ส่วนได้แก่อะไรบ้างคะขอถามไปที่ห้องที่3ค่ะถามพาขวัญค่ะพาขวัญดูซิในสมุดเขียนอะไรจดอะไรลงไปตอบได้หรือเปล่า ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวขอชื่นชมหลายๆคนที่มีการส่งงานผ่านทาง Open Chat มาให้ครูได้เชยชมกันอยู่เรื่อยๆนะคะมีคำคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆกลับไปให้แก้ไขเสมอนะดังนั้นอย่าเพิ่งรำคาญกันไปก่อนล่ะเพราะว่าในทุกๆการแก้ไขนั้นคุณครูเนี่ยจะดูพัฒนาการของพวกเรานะว่าเรามีการทำงานที่ดีขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าเข้าใจในเรื่องของการทำงานให้เรียบร้อยไหมนะคะพาขวัญตอบมาแล้วครูได้ยินเสียงดังฟังชัดหลายรอบแล้วด้วยเนาะ3ส่วนก็คือ คำนำ อันที่2คือ เนื้อเรื่องค่ะและสุดท้ายก็คือ สรุปนั่นเองเก่งมากๆค่ะพาขวัญ มาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะสำหรับรูปแบบนะที่เราทวนกันไปเมื่อกี้นี้นะคะคำนำเนี่ยเป็นส่วนที่อยู่ย่อหน้าแรกย่อหน้าคืออะไรคะนักเรียนย่อหน้าก็คือการเว้นเข้ามาเล็กน้อยจากเส้นเริ่มต้นในการเขียนนะคะถ้าเป็นในสมุดเนี่ยเราจะดูง่ายๆเลยเราย่อประมาณ2ช่องนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปเขียนในกระดาษ A4 ที่ไม่มีเส้นหรือเขามีเส้นมาให้ก็แล้วแต่นะคะเขาไม่มีช่องดังนั้นเราต้องย่อเองแบบสายตากะเอานะหรือจะว่ากันง่ายๆเอานิ้วเราเนี่ยแหละ นิ้วโป้งสักนิ้วเนี่ยจิ้มลงไปแล้วก็เว้นระยะนะคะเป็นการย่อหน้าแบบง่ายๆอ่ะทวนนิดนึงคำนำย่อหน้าแรกคืออะไรนะคะมันก็คือการเชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหาบอกแล้วนะว่าต้องเร้าใจต้องชวนให้ติดให้ตามนะคะมีย่อหน้าแค่1เท่านั้นนะโดยจะเขียนอยู่ที่3ถึง5บรรทัดค่ะ อ่ะและที่สำคัญเนี่ยอาจจะเป็นการยกบทเพลงมาสั้นๆบทกลอนคำขวัญนะคะเพื่อจะเร้าใจให้ผู้อ่านอยากจะอ่านเรื่องราวของเราต่อค่ะอ่ะทวนกันก่อนนะเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวจะไปเริ่มในส่วนของขั้นตอนการเขียนนะคะวันนี้อ่ะอย่างที่2ค่ะเนื้อเรื่องนั้นจะให้เราเขียนประมาณ10บรรทัดขึ้นไปสำหรับการเขียนเรียงความ เรื่องแม่ของฉันในครั้งนี้นะคะอ่ะเนื้อเรื่องนั้นคืออะไรก็คือการเล่าประสบการณ์ความรู้นะคะและรายละเอียดต่างๆเนี่ยให้เต็มที่เลยนะพูดมาให้เต็มที่เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้รับชมกันแน่นอนใน EP ต่อไปนะคะจะมีกี่ย่อหน้าก็ได้นะแต่อย่างน้อยขอ10บรรทัดโอเคนะเน้นย้ำ10บรรทัดค่ะอ่ะมาต่อที่ข้อที่3นะคะคือสรุปบอกแล้วว่าชื่อก็คือสรุปอยู่ท้ายสุดของเรื่องราวฝากให้คิดฝากสิ่งที่จะเตือนสติผู้อ่านนะคะอาจจะเป็นความประทับใจสั้นๆหรือเป็นบทกลอนง่ายๆนะคะคล้ายๆกับคำนำแต่มันคือส่วนจบแค่นี้เองค่ะอ่ะมาดูตัวช่วยนะคะในการเขียนเรียงความค่ะ ตัวช่วยสำคัญในการเขียนเรียงความนะคะ ก็บอกไปแล้วนั่นก็คือ mind mapping หรือแผนภาพความคิดนะซึ่งเราจดกันไปแล้วในครั้งก่อนนะคะวันนี้สิ่งที่เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมบอกเลยวันนี้อาจจะเหนื่อยนิดหนึ่งแต่ว่าค่อยๆทำพยายามไปเรื่อยๆนะคะไม่เป็นไรนะเราสู้ไปด้วยกัน อ่ะ เริ่มจดนะคะเอาสมุดขึ้นมาได้เลยค่ะหน้านี้เป็นหน้าแรกที่จะจดสำหรับวันนี้นะคะขึ้นหัวข้อเลยนะอย่าลืมเขียนวันที่กันก่อนจะเขียนแบบเต็มหรือจะเขียนแบบย่อเอาแล้วแต่ที่คุณถนัดนะคะไม่บังคับไม่ขู่เข็นนะเอาที่ชอบแต่ขอเป็นเลขไทยอย่าลืมนะเลขไทยนะคะเขียนหัวข้อค่ะขั้นตอนในการเขียนเรียงความขีดเส้นใต้ให้ครูหน่อยนะ2เส้นนะคะอ่ะมาดูขั้นตอนค่ะมีง่ายๆสั้นๆไม่วุ่นวายไม่ยุ่งยากนะคะขั้นตอนที่1คือการเตรียมการในการเขียนค่ะเตรียมเรื่องราวว่าเราจะเขียนเรื่องอะไรไปหาข้อมูลมานะคะว่าเรื่องนี้จะต้องมีอะไรบ้างนะคะไปหาในเว็บบ้างก็ได้ไปหาจากสิ่งที่เรามีความรู้หรือมีประสบการณ์อยู่แล้วก็ได้นะคะ อย่างที่2ค่ะเรานำความรู้ที่เราเตรียมมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยมาทำโครงเรื่องโครงเรื่องที่พูดถึงเนี่ยก็คือ mind mapping นั่นเองค่ะ mind mapping คืออะไรคะ mind mapping ก็คือแผนภาพความคิดที่ชี้ชี้ชี้ออกมาแล้วแตกประเด็นย่อยๆให้เราได้รู้เนี่ยมากมายเลยนะคะซึ่งถ้าใครจำไม่ได้ว่า Mind Mapping นั้นคืออะไร เขียนแบบไหน สามารถไปทบไปทวนกันได้ใน EP ที่ 8 โอ้โห 8 เลยนะคะ ไปไกลมากนะคะ ซึ่งผ่านมาแล้วนะคะ ให้ฝึกเขียนกันไปแล้วนะ ก็ไม่ยากนะคะ ไปแยกประเด็นออกมาว่ามันแบ่งเป็นประเด็นอะไรบ้างนะคะอ่ะจดนะคะสองข้อนี้จดนะคะ อ่ะมาต่อค่ะ หน้านี้ก็จด มาดูตัวอย่างดีกว่าว่าเราจะเขียนแผนภาพความคิดอย่างไร ถ้าหัวข้อของเราจะเขียนเรียงความในเรื่องบ้านของเราค่ะ ตรงกลางเราทำมาเลยว่าเป็นหัวข้อบ้านของเรานะคะ ทีนี้ประเด็นแรกที่เราคิดถึงบ้านของเรา น่าจะเป็นอะไรคะ ลองทายซิ อะไรดีอ่ะนะคะ อาจจะเป็นความสำคัญ เวลาที่เราจะขึ้นต้นในการเขียนต่างๆเนี่ยไม่ความหมายก็เป็นความสำคัญ หรือเป็นที่มาของเรื่องราวนั้นๆนะคะ ดังนั้นบ้านของเราเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร เรามาดูค่ะ อันแรกเป็นที่อยู่อาศัยใช่ไหมแน่นอนเลย อย่างที่สองเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวค่ะ เราอยู่เป็นครอบครัวนะคะ มีพ่อแม่ มีเรา มีน้อง มีพี่นะ หรือมีคนอื่นๆอยู่ด้วยกันนะ จากนั้นก็มีความสุขใช่ไหมคะ หรือบางคนบอกไม่ครับ ทะเลาะกันทุกวันเลยอ่ะ อันนั้นก็เรื่องของคุณ แต่อันนี้ครูขอมองในแง่บวกเนาะ แล้วก็มองออกมาว่าเนี่ยคือความสำคัญในบ้านของเรานะคะ ก็คือ3ข้อนี้ย่อยๆ จริงๆแล้วสามารถแตกไปได้อีกนะ แต่ว่าที่เราไม่พอนะคะ ดังนั้นค่อยๆจดตามไปและทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะประเด็นที่2ค่ะ หลังจากความสำคัญแล้วเนี่ยบ้านก็จะต้องมีในเรื่องของขนาดและลักษณะใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละคนอาศัยอยู่ในบ้านที่มีขนาดแตกต่างกัน ลักษณะก็ต่างกันไปด้วยนะคะ เช่นตัวอย่างบ้านใหญ่ หรือบ้านอาจจะเล็กใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นบ้านเดี่ยวก็ได้นะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่อยู่แบบเดี่ยวๆ มีพื้นที่ของตัวเองนะคะ บางคนบอกไม่ใช่ครับ ผมเป็นตึกอยู่หลายๆชั้นอยู่หลายๆคนนะคะ รวมกันนะคะ บางคนบอกไม่ใช่ค่ะ เป็นห้องแถว เป็นตึกแถวต่างหากนะคะ เอาไว้ค้าขาย บางคนบอกไม่ใช่กว่านั้นเป็นบ้านเช่านะคะ ก็ขึ้นอยู่กับเรา แตกประเด็นออกมานะคะ ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยเอามาเขียนได้หมดเลยนะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอธิบายเล็กๆ เข้าไปในซูมเข้าไปในส่วนของประสบการณ์ความรู้ของเราโดยตรงนะคะอ่ะต่อประเด็นที่3นั่นก็คือการทำให้บ้านเราน่าอยู่นะคะ เราแตกออกมาได้เป็นในเรื่องของการตกแต่งให้น่าอยู่สวยงามใช่ไหมคะ มีการทำให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ และสุดท้ายก็คือการบำรุงรักษาค่ะอ่ะตรงนี้คือตัวอย่างสมมุติว่าถ้าเราจะเขียนในเรื่องของบ้านของเรานะคะ แต่ประเด็นวันนี้เราไม่ได้เขียนเรื่องนี้ แต่อยากให้โจทย์เอาไว้ก่อน เพื่อเป็นประเด็นหลักๆให้เราได้เข้าใจว่ามันจะย่อยออกมาประมาณนี้นะคะอ่ะมาอันเมื่อกี้โจทย์นะคะ ทีนี้มาต่อในข้อที่3 ขั้นตอนที่ 3 ก็คือยกร่างการเขียน ยกร่างคืออะไร มันคือการที่เราค่อยๆเอามาเขียนตามลำดับนะคะ ที่บอกกันไปว่าเรียงความต้องมี 3 ส่วน นั่นก็คือคำนำ เนื้อเรื่องและสรุปนะคะ ไล่ลงมาเลยว่าคำนำนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ไล่มาเลยว่าจะเอาประเด็นไหนขึ้นมาเขียนก่อน เนื้อเรื่องมีอะไรนะคะ และสรุปมีอะไร ค่อยๆทำประเด็นขึ้นมาเป็นทีละย่อหน้าทีละเรื่องนะคะ และสุดท้าย ปรับปรุงการเขียนค่ะ ข้อนี้มีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับการเขียนทุกชนิดทุกแบบ จริงๆแล้วเนี่ย สำคัญมาตั้งแต่ในเรื่องของการเขียนเรื่องตามจินตนาการแล้วแหละ แต่ว่าครูอยากให้เราค่อยๆเรียนรู้นะคะ การปรับปรุงคืออะไร จะบอกว่าการเขียนเรียงความเนี่ยไม่ได้เขียนเสร็จภายในรอบเดียวนะ เราไม่ใช่อัจฉริยะ เราต้องร่างด้วยดินสอขึ้นมาก่อนในรอบแรกใช่ไหมคะทำ mind mapping แล้วก็ค่อยๆเขียนเป็นร่างนะคะ พอร่างเสร็จเนี่ยเรามาลองอ่านทบทวนอีกทีซิว่าเฮ้ย ตรงนี้ไม่ควรมีหรือเปล่า หรือตรงนี้ยืดยาวเกินไปตัดทิ้งนะคะ เราปรับปรุงมันให้แบบสวยหรูดูดีในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาเขียนลงไปในสมุดหรือในกระดาษจริงๆนะ ดังนั้นข้อ 4 เนี่ยจะบอกว่าสำคัญมากค่ะที่เราจะต้องมาตรวจทบทวนกันอีกครั้ง ภาษาไทยค่อนข้างยุ่งยากนะ จริงๆแล้ว ถ้าคนชอบเขียนหรือคนชอบอ่าน คุณจะบอกว่ามันไม่ยากหรอกค่ะครู แต่ใครที่ตอนนี้ยังรู้สึกว่าเขียนก็ไม่คล่องอ่านยังไม่ค่อยได้นะคะ ก็ค่อยๆทีละนิด ค่อยๆคิดไปนะคะ ไม่เป็นไรนะ ให้คำแนะนำกันไปเรื่อยๆนะคะ พยายามฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆค่ะอ่ะ มาดูต่อนะคะ ขั้นตอนอ่ะครูพูดอะไรซ้ำไปซ้ำมาขอโทษนะคะอ่ะทีนี้เราจดกันไปแล้วใน 4 ขั้นตอนที่บอกไป คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทำด้วยกันดูซิว่าการเขียนเรียงความเนี่ยนะคะ จะต้องเอาประเด็นไหนขึ้นมาก่อนบ้างนะอ่ะลองมาดูกันนะคะ หยิบหนังสือทักษะภาษาขึ้นมาเลยเล่มนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 54 และ 55 ค่ะอ่ะให้เวลาเปิดแป๊บเดียว ได้ยังเปิดยัง ได้ยังคะอ่ะคิดว่าหลายๆคนเปิดมาแล้วนะคะ ปากกาพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะ อ่ะมาดูเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำอ่านคำสั่งก่อนนะคะคำสั่งเขาบอกไว้ว่าให้เราเรียงลำดับหัวข้อ โครงเรื่องเรียงความ โดยนำตัวอักษรหน้าข้อความไปใส่ในตารางนะคะ ดังนั้นมาดูข้อ 1 ก่อนเลยนะคะ ถ้าเราจะเขียนเรียงความเรื่องประวัติสุนทรภู่ค่ะ เราจะเอาประเด็นไหนขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกคะถามอินดี้ค่ะอินดี้เรียงให้ครูหน่อยอันไหนควรมาก่อนอันไหนควรไล่ไปทีละลำดับจนกระทั่งจบถึงสรุปคะอินดี้ 5/2 ค่ะนิติศาสตร์ ว่าอย่างไร ได้ยังคำตอบมาแล้วนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าถูกหรือเปล่านะคะอ้าวเฉลยนะคะเตรียมปากกาจดค่ะ อันแรกที่จะต้องมานะคะก็คือภูมิลำเนาของบิดามารดาและภูมิลำเนาของสุนทรภู่ค่ะเพราะว่าเป็นลำดับแรกเลยก็คือประวัติส่วนตัวนะคะตามมาด้วยการศึกษาค่ะว่าจบที่ไหนเรียนที่ไหนมาก่อนนะหลังจากนั้นก็มาพูดถึงผลงานของสุนทรภู่ว่ามีผลงานอะไรที่เรารู้จักหรือเราไม่รู้จักแต่เป็นผลงานที่โดดเด่นของท่าน และสุดท้ายคอควายค่ะสดุดีเกียรติของสุนทรภู่นะคะเกียรติคุณว่าท่านทำดีอะไรเราถึงยกย่องท่านให้เป็น คนสำคัญของโลกนะองค์การยูเนสโกให้ท่านเป็นคนสำคัญเลยนะไม่ธรรมดานะจะบอกไงอ่ะมาดูข้อที่2ค่ะถ้าเราจะเขียนเรียงความในเรื่องประเพณีสงกรานต์เราจะเอาอะไรมาก่อนดีคะไปถามห้อง3กาฟิลเอกพลว่าอย่างไรจ๊ะเอาอันไหนมาก่อนดีคะประเพณีสงกรานต์ ลองเดาเล่นๆนะคะทีนี้มาเฉลยกันดีกว่านะคะสิ่งที่ต้องมาก่อนก็คือเรื่องของความหมายค่ะของคำว่าสงกรานต์สงกรานต์ก็คือการ เคลื่อนตัวหมุนผ่านเปลี่ยนไปใช่ไหมคะรู้ไม่รู้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าขอไข่มาก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยมาเป็นความเป็นมาว่าเกิดวันสงกรานต์ขึ้นมาได้เพราะอะไรแล้วมาสู่ความสำคัญนะคะ สุดท้ายก็คือกิจกรรมที่เราทำกันในวันสงกรานต์ค่ะอาจจะเป็นการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ทำบังสุกุลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วใช่ไหมคะเราก็เล่าเรื่องในรายละเอียดนั้นออกมาค่ะอ่ะจดเรียบร้อยใช่ไหมฟังด้วยนะไม่ใช่จดอย่างเดียวนะจ๊ะอ่ะไปต่อนะคะข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เนี่ยนะเป็นเรียงความในเรื่องการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยอ่ะขอถามห้องหนึ่งดีกว่าธีรพัฒน์ครับว่าอย่างไร อะไรนะอะไรควรมาก่อนดีคะ อ้าวมาดูเฉลยค่ะสิ่งที่ต้องมาก่อนคือสภาพปัจจุบันค่ะการอนุรักษ์นั้นเป็นอย่างไรนะคะตามมาด้วยความจำเป็นที่เราต้องอนุรักษ์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการที่จะอนุรักษ์กันว่าทำยังไงบ้างนะคะสุดท้ายเลยนั่นก็คือการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือกันในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ คิดว่าหลายๆคนพยายามฝึกคิดไปพร้อมๆครูนะเก่งมากๆเลย มาข้อ4ค่ะเรียงความในเรื่องการแก้ปัญหามลพิษนะคะข้อนี้เอาอะไรมาก่อนดีคะสิงห์ชายค่ะไปที่ 5/1 เหมือนเดิม สิงห์ชายเอาอะไรมาก่อนดีคุ้นๆเหมือนคำว่าสงกรานต์ไหมว่าเอาอะไรมาก่อน มาดูเฉลยนะคะ เอาความหมายของคำว่ามลพิษมาก่อนเลยค่ะว่ามลพิษคืออะไร pollution นะคะต่อจากนั้นมาที่อันตรายที่เกิดจากมลพิษค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นสถานการณ์มลพิษในประเทศไทย และสุดท้ายคือการแก้ไขและป้องกันปัญหามลพิษที่เกิดขึ้นค่ะอ่ะจดตามไปเลยนะคะไม่จะได้ไม่มีการบ้านนะทำไปพร้อมๆกัน อ่ะต่อค่ะข้อสุดท้ายแล้วข้อที่5นะคะ ข้อที่5ค่ะคำถามก็คือเรียงความในเรื่องสงครามเสียกรุงนะคะกรุงศรีอยุธยานี่เองเอาอะไรมาก่อนดีห้อง2ค่ะขอถาม หนูดีค่ะ หนูดีว่าอย่างไร อ่ะมาเฉลยนะคะ คำตอบก็คือ สาเหตุของสงครามค่ะ ตามมาด้วยลักษณะของสงครามนะคะว่าเป็นอย่างไร แล้วก็มาที่เหตุที่ไทยนั้นแพ้ค่ะสงครามในครั้งนี้ สุดท้ายเลยก็คือผลของสงครามนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะอ่ะเรียบร้อยนะคะ5ข้อนะคะทักษะภาษาเรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวมันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะจะยากขึ้นกว่าเมื่อกี้นี้แต่ก่อนจะไปเรามาเคลื่อนไหวร่างกายกันนิดนึงจำได้บ้างไหมว่าเราเคลื่อนไหวอะไรกันไปบ้างแล้วอ่ะ มาลองดูนะคะท่าแรกคือสะบัดมือ นะคะสะบัดมือชูขึ้นให้สูงๆนะคะผ่อนคลายความเครียดนะวันนี้ฟังค่อนข้างเยอะนะคะเขียนยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยหรือเปล่าไม่รู้นะคะอ่ะสะบัดแล้วดึงพลังขึ้นมาร้องว่าเฮ้ยดังๆ <laughs> นะคะอ่ะพร้อมค่ะ1 2 3เฮ้ยนะคะอ่ะ แล้วคราวที่แล้วก็มีหัวมือนะคะเอามือทำไมมาอยู่ที่แก้มหัวมือนะคะแขนศอกใช่ไหมฝึกไปวันนี้เรามาฝึกแบบใช้สติสองมือนับเลขกันดีกว่าค่ะอ่ะ นะคะชูมือสองมือขึ้นมานะคะเป็นเลขหนึ่งแบบนี้นะคะ มือแรกครูขอให้เป็นมือขวานะคะเอาข้างที่ถนัดเริ่มก่อนนะใครถนัดซ้ายเริ่มซ้ายใครถนัดขวาเริ่มขวานะคะ ชูไปที่มือแรกก็คือมือซ้าย ให้กลายเป็น1ค่ะ หลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนมือนะคะมือซ้ายจะชี้มาที่มือขวาแล้วจะกลายเป็น2ค่ะ ต่อไปเป็น3นะคะพร้อม1 2ไป ต่อไป4ค่ะ1 2ไปค่ะ5นะคะ1 2 5ค่ะโอ้โหง่ายมากเลยใช่ไหมนะคะอ่ะขอเปลี่ยนนิดนึงนะคะตรง3ปกติเราชูแบบนี้นะคะขอเปลี่ยนใหม่นะคะให้ชูแบบนี้แบบโอเคค่ะโอเค นะคะแทนแบบนี้นะแบบนี้นะอ่ะพร้อมยัง เราจะมา 1-5 กันอีกครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาค่ะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ โอเค โอเค เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนค่ะ อ่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ทีนี้ไวขึ้นอีกนิดนึง ดึงสติไวขึ้นอีกนิดนึงนะคะ อ่ะ พร้อม ทำไมครูตัวเล็กจังเลยเนี่ย อ่ะ ขอใหญ่ๆหน่อยนะ พร้อมนะคะ มาค่ะ 1 เปลี่ยนค่ะ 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 มือไปแล้วครู ไปค่ะ โอ้โห เก่งมากๆ ปรบมือให้ตัวเองนะคะ ดึงสติแยกสมองสองซีกให้เท่ากัน เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อตั้งแต่ 6 ไปจนถึง 10 นะคะ วันนี้เอา 1 ถึง 5 ก่อน อ่ะ โอเค ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายไปสักเล็กน้อยแล้วนะคะ มาต่อกันค่ะ ทีนี้ แบบฝึกหัดนี้นะคะ ให้จดลงไปในสมุดของเรานะคะ ให้เขียนอะไรบ้าง อ่ะ ให้เขียน ไม่ต้องเขียนอันนี้ลงไปนะ เขียนแค่คำว่าแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าตอนที่ 1 ตั้งชื่อเรื่องจากคำนำต่อไปนี้ เอาแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์อะไรยาวๆนะ เขียนแบบฝึกหัดตอนที่ 1 ตั้งชื่อเรื่องจากคำนำต่อไปนี้นะคะ แล้วก็เขียนข้อ 1 เรื่องแค่นี้ค่ะ อ่ะ มาดูค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือข้อความที่คุณครูยกมา แล้วอยากให้เราตั้งชื่อเรื่องให้หน่อยนะคะ มันคือเรียงความในส่วนของคำนำนะคะ แต่จะให้เราตั้งชื่อเรื่อง อ่ะ มาดูค่ะ ใครหนอรักเราเท่าชีวี ใครหนอปราณีให้เราขี่คอ เอ๊ะ คุ้นๆเหมือนชื่อเพลงเนาะ ใครหนอชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็อย่ามัวรั้งรอทดแทนบุญคุณ เนื้อเพลงดังกล่าวหลายคนคงรู้จักดีว่าเป็นเพลงที่บรรยายถึงบุคคลผู้หนึ่งที่มีบุญคุณต่อเรา เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็ก บุคคลผู้นั้นก็คือแม่นั่นเองนะคะ อ่ะ จะแต่งชื่อเรื่องว่าอะไรคะ เขียนตอบเลยค่ะในสมุดค่ะ ได้ไหมคะ จะเอาชื่อที่เราเอามาใช้ในการเขียนเรียงความครั้งนี้จริงๆก็ได้นะ ใครคิดเก๋กว่านั้นได้เลยนะคะ จะบอกว่าการแต่งชื่อของเรียงความเนี่ย เอาเป็นชื่อที่ไม่ต้องอลังการงานสร้างมากมายนะคะ เอาแค่รู้เรื่องนะคะ แล้วเราก็ชัดเจนในสิ่งที่เราจะเขียนพอค่ะ เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยอาจจะเขียนว่าแม่ของฉันนะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยน เป็นอะไรที่คล้ายๆกัน แต่ต้องมีคำว่าแม่แน่นอนค่ะ มาดูข้อ2นะคะ ข้อ 2 ค่ะ เดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง คุณมีหน้าที่เขียนชื่อเรื่องที่สอดคล้องกับคำนำที่ครูยกมาก็พอนะคะ ฮ่งฮ่งเอ๋งเอ๋ง ทายได้ไหมว่าเป็นเสียงอะไร แน่นอนทุกคนคงทราบว่า เป็นเสียงสัตว์ที่เรานิยมเลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน เป็นเพื่อนแก้เหงาของเรา สัตว์ชนิดนี้มีฉายาว่าผู้มีเล็บงาม สุนัข แต่คนทั่วไปนิยมเรียกว่าติดปากว่าหมา ซึ่งฟังแล้วไม่ค่อยสุภาพนะอ่ะเรื่องนี้จะพูดว่าอะไรดีคะ ต้องมีคำว่าหมาหรือสุนัขแน่นอนใช่ไหมคะ แล้วคิดคำเพิ่มเติม นะคะ สัตว์เลี้ยงแสนรัก สุนัขของฉันอะไรก็ว่าไปนะ แต่งมานะคะอ่ะ ข้อ 2 ผ่านไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ทุกคนเกิดมานอกเหนือเขียนผิดขออภัยนะคะ นอกเหนือจากพ่อจากมีแม่มีพ่อนะคะ ผู้คอยให้การเลี้ยงดู สั่งสอนเรามาแล้ว เราทุกคนก็ยังมีแม่คนที่สองซึ่งไม่ใช่เป็นแม่เลี้ยงที่คอยดุว่าเรานะคะ เหมือนดั่งนิยายน้ำเน่าที่เราพบอยู่ตามละครโทรทัศน์ นะคะ ซึ่งแม่แต่แม่คนที่สองของเราผู้นี้มีความเมตตาปราณี เปรียบดังแม่บุญธรรมที่เฝ้าเอาใจใส่ดูแลเราตั้งแต่เช้าจรดเย็น เมื่อเรามาอยู่ที่โรงเรียน แม่ของเราจะอบรมบ่มนิสัยให้เรามีกิริยามารยาทที่ดี ให้วิชาความรู้ติดตัวไป ท่านก็คือครูของเรานั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นต้องมีคำว่าครูแน่นอน แต่จะเป็นครูอะไรนะคะ แต่งให้สวยๆงามๆนะคะ และชัดเจนเขียนชื่อเรื่องลงไปได้เลยค่ะ ในข้อที่ 3 ค่ะ อ่ะมาต่อนะคะ เมื่อกี้เป็นตอนที่1นะคะ จบไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มาดูตอนที่2นะคะ ตอนที่2เนี้ยค่อนข้างจะยากแล้วก็เยอะนิดนึงนะ ให้เขียนลงไปในสมุดค่ะ เป็นคำนำในเรื่องความสุขของฉัน ความยาวอยู่ที่ 3-5 บรรทัดในสมุดนะคะ อย่าลืมย่อหน้าให้ครูด้วย เว้น 2 ช่องข้างหน้าค่ะอ่ะ มาดูค่ะว่าจะเขียนอะไรนะคะ ตรงนี้เนี่ยให้เราเขียนอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับความสุขของฉัน เป็นคำนำแสดงว่ามันต้องตื่นเต้นนะ เร้าความสนใจมา 3-5 บรรทัดนะคะ ส่งมาให้ครูตรวจนะคะ ทาง Open Chat จะได้รู้ว่าเราพอจะเข้าใจไหม หรือจะแก้ไขอะไรหรือเปล่า ตรงนี้นะคะ อยากให้เราเขียนด้วยดินสอนะคะ เพราะจะได้มีโอกาสในการแก้ไขนะคะ ได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะอ่ะ ไปเขียนมานะคะ 3-5 บรรทัดนะ เขียนหัวข้อ เขียนคำสั่ง แล้วก็เขียนได้เลยว่าความสุขของฉัน 3-5 บรรทัดจะเขียนว่าอะไรนะคะ อ่ะ มาตอนที่ 3 สุดท้ายแล้วของวันนี้ เขียนกันเยอะนิดนึงเนาะ ตอนที่ 3 นั้นจะให้เขียนสรุปนะคะ แสดงว่าจะต้องฝากข้อคิด ข้อเตือนใจสำคัญเอาไว้นะคะ ในเรื่องของ เพื่อนนั้นสำคัญชะไหน อาจจะบอกอะไรก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเพื่อน เช่น เพื่อนเราเนี่ยทุกคนสำคัญ อาจจะมีทั้งเพื่อนแท้เพื่อนไม่แท้ แต่เราก็ต้องรู้จักรักษาเพื่อนของเราไว้ให้ดีนะ ประมาณนี้นะคะ การรักษาเพื่อนให้ดีคือการดูแลเอาใจใส่เพื่อนนะคะ เวลามีปัญหาอะไรเราก็จะได้พูดคุยปรึกษากันนะคะ ประมาณนี้เราเขียนออกมาเป็นสรุปในเรื่องของเพื่อนให้คุณครู3 ถึง 5 บรรทัดนะคะ ขอเป็นดินสอนะคะ เพราะว่าจะได้ลบและแก้ไขได้ง่ายกว่าการใช้ปากกาค่ะ อ่ะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจบไปแล้วในเรื่องของเรียงความในตอนที่2นะคะ ถามว่ายังมีตอนที่3อีกไหมมีค่ะ ในตอนหน้านะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวอย่างการเขียนของพี่ๆนะคะ ที่เขาเขียนได้ดีได้ประทับใจคุณครูนะ เดี๋ยวเรามาให้ดูกัน แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ย นอกจากในเรื่องของการเขียนแล้วเนี่ย เราก็นะคะจะให้เราได้รู้ในเรื่องของ mapping นะคะ แผนภาพความคิดสุดท้ายที่เราจะแตกประเด็นออกมาในเรื่องของแม่ของฉันค่ะ อย่าลืมนะคะ กิจกรรมการประกวดเขียนเรียงความของเรา ถ้าใครคิดว่าวันนี้พร้อมแล้วที่จะเขียนครูอนุญาตให้คุณเริ่มเขียนได้เลยนะคะ เพราะว่าครูสอนครบแล้วในเรื่องของเรียงความ พรุ่งนี้จะเป็นแค่ตัวช่วยค่ะ ในการเขียนว่าจะเขียนประมาณไหนนะคะ จะแตกประเด็นออกมาเป็นแนวไหน ถ้ายังไม่มั่นใจรอก่อนได้ค่ะ แต่ถ้าใครชัวร์แล้วว่า ฉันมั่นใจฉันเขียนได้แล้วนะคะ ว่าคำนำมันมีแค่เนื้อเรื่องคำนำเนื้อเรื่องสรุปแค่นั้นเองนะคะ ตามบรรทัดที่คุณครูบอกก็เขียนได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอนะ การเขียนก็เอาตามที่บอกเลยนะคะ ตามกติกาที่กำหนดและระบุไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาให้ครูได้เห็นได้ดูกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่มั่นใจรอก่อนค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามา ดูตัวอย่างนะคะ เรียงความของพี่กันค่ะอ่ะวันนี้นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในเรื่องของเรียงความ part ที่2เขียนเยอะนิดนึง แบบฝึกหัดเยอะนิดนึง แต่ถ้าเราได้ฝึกครูมั่นใจค่ะว่า เรื่องของเราจะต้องเขียนออกมาได้ perfect มากๆ แน่นอนค่ะอ่ะวันนี้นะคะไปพักผ่อนนะคะ แล้วก็ไปเขียนกันให้เต็มที่นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันเราจะมาช่วยในเรื่องของการเขียนเรียงความที่จะส่งประกวดและส่งเป็นคะแนนของพวกเราค่ะ วันนี้นะคะลากันไปก่อนอย่าลืมนะคะ ไปทำกันบ้านด้วย ไปทบทวนด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย